ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเลยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากเรื่องที่เรานำเสนอกันมาตลอดค่ำคืนนี้เรื่องนี้ก็ต้องนำเสนอเหมือนกันเพราะว่าเป็นข่าวต่อเนื่องกันมากับความคืบหน้าคดีของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ ทองที่ไม่ตรงปกเป็นเหตุค่ะนำมาสู่วันนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปยึดอายัดรถหรูของครอบครัวนี้
ครับ
ทรัพย์สินที่ยึดได้เยอะมากค่ะ
ฮะ
รวมมูลค่าแล้วกว่าเจ็ดสิบล้านบาทด้วยกันแต่ว่ามันก็มีทรัพย์สินอีกหลายรายการที่เคยเอาไป ลงคลิปและก็ให้เราได้เห็นกันอย่างเช่นนาฬิกายี่ห้อหรูๆเนี่ย
ฮะ
จำนวนเยอะเลยปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูไม่เจอของเหล่านั้นนะ
ครับสภาพนี้คือการเคลื่อนย้ายรถหรูนะครับแต่ยังมีอีกหลายส่วนนะครับโดยเฉพาะตู้เซฟเนี่ยเปิดแต่เจอแต่ความว่างเปล่าแล้วเมื่อคดีมีมูลค่าสูงแล้วเป็นฉ้อโกงประชาชนเข้าฐานความผิดปปง
ค่ะ
นี่มีโอกาสที่จะเข้าสู่คดีพิเศษของ ดี เอส ไอ ไหมฮะคุณชาดา
มีโอกาสสูงเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกเลยนะคะว่าจากการตรวจสอบดูเนี่ยเดี๋ยวต้องพิสูจน์กันเลยว่าทรัพย์สินที่ได้มาทั้งหมดเกิดขึ้นจากการกระทำความผิดหรือไม่แล้วก็จะทำคดีนี้ให้เกิดความรวดเร็วติดตามทรัพย์สินที่ถูกฉ้อโกงนั้นเอากลับมาคืนให้กับเหยื่อให้ได้นะคะ